ครับผมก็สวัสดีครับผม ก็ดูการแตกฟอร์มของเพชรบ้านนานะครับผมเพชรบ้านนาต้นนี้ แต่ก่อนเนี่ยไม่มีฟอร์มไม่ออกฟอร์มไม่มีกิ่งนะครับผมแล้วก็ เลี้ยง มาเปลี่ยนดินใหม่แล้วก็จะเริ่มแตกกิ่งแตกฟอร์มมาแล้วก็เพชรบ้านนาจะแตกฟอร์มได้เก่งมากๆนะครับผมแล้วก็ จะมีความสวยงาม ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม มาดูเพชรบรรณากำลังแตกฟอร์มกันครับผมต้นนี้แต่ก่อนก็ไม่มีฟอร์มไม่มีอะไรออกมาเลยนะไม่มีกิ่งนะก็ พอฝนตกมาได้รับน้ำก็กำลังออกฟอร์มสวยนะต้นนี้สวยเห็นไหม ใบก็สวยด้วย เป็นไม้ที่ขี้เหร่นะต้นนี้ไม่มีฟอร์มเลยนะไม่มีกิ่งเลย ก็ได้ฝนได้น้ำทุกอย่างก็มาสมบูรณ์ดีครับผมเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งครับผม ต้นนี้ก็จะแตกความอีกออกด้านข้างเยอะๆนะต้นนี้ ก็จะมีความสวยงามในแต่ละแบบครับผม แล้วก็ต้นนี้ก็จะเป็นไม้สไตล์ที่กิ่งเยอะๆนะแน่นๆ ก็ จริงๆว่าจะลอกกิ่งลอกกิ่งลอกกิ่งทิ้งนะแต่เอาไว้แบบนี้เอาไว้ดูก่อนแบบนี้นะดูก่อนโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูต้นไม้ต้นขนาดเล็กกว่านี้นะครับผม ครับผมมาดูไม้ไซส์นี้กันนะครับผม อันนี้ จะ อะไรเทียบล่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง นะ นี่ลิขิตนะ ไม้ประมาณนี้นะ อันนี้เป็นไม้คู่ที่หนึ่งนะ อันนี้ก็แบบฟอร์มสวยทั้งนั้นนะอันนี้เริ่มแตกฟอร์มมา ก็มีกิ่งครบนะ อันนี้คู่ที่หนึ่งนะก็ไม้ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ แล้วก็อันนี้คู่ที่สอง ไม้กำลังอยากสวยกำลังอยากสวยหรือว่ากำลังอยากงาม นั่นเองนะคู่ที่สองนะครับผมคู่ที่สองนะครับผม อันนี้คู่ที่สามนะ นี่เป็นไม้คู่ที่สามดอกจะเป็นแบบนี้นะดอกเพชรบรรณานะครับผมเป็นแบบนี้นะ แต่ไม้ตัวฟอร์มสวยแล้วก็ดอกจะดกๆเต็มต้นนั่นแหละที่สวยแหละที่เขาขายกันต้นละเป็นหลักแสนหลักแสนนั่นแหละไม้โตแหละอันนี้คู่ที่สามอันนี้คู่ที่สี่นะ ไม้ก็จะมีราคาที่แพงก็คือเพชรบรรณาแพงที่สุดแล้ว ก็ไปปั้นสวยทำสวยก็ราคาอยู่ที่หลักหมื่นหลักแสนกัน แสนก็หลายแสนด้วยนะถ้าต้นโตๆนะใหญ่ๆแบบ10 ปีขึ้นไปประมาณนั้นนะอันนี้ก็ไม้โอเคเอาไปเลี้ยงไม่นานก็สวยนะอันนี้ อยู่ที่ราคาเขานะราคาของไม้เหล่านี้ก็คู่ละ350นะ350ไปทั้งกระถางแบบนี้นะโอเค โอเคนะครับผมก็เช้านี้เท่านี้ครับผมเดี๋ยวก็ <laughs> ซักเสื้อผ้า เดี๋ยวออกไปซื้อของให้แม่อีกรอบหนึ่งนะครับผมขอบคุณทุกท่านมากขอบคุณ ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับผมชอบคู่ไหนก็โอเคนะอันนี้คู่ที่สี่นะอันนี้ไม้คู่ที่สี่นะครับผม อันนี้คู่ที่สามนะครับผมคู่ที่สาม อันนี้คู่ที่สองนะ อันนี้คู่ที่หนึ่งสวยทุกคู่นะครับผมสวยทุกคู่ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณเข้ามาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณสวัสดีครับผมสวัสดีครับ